วันนี้ต้นน้ำเล่นอะไรอยู่คะ
เล่น เล่น
ทรายสี
ทรายสี
สวยไหม
สวย
สนุกไหม
สนุก
สนุกเนาะ ไหนดูซิมีอะไรมั่ง สีอะไรเนี่ย สีเขียว
สีเขียว
มีแม่พิมพ์ด้วยนี่ไง
มีแม่พิมพ์
ไหนให้ดูหน่อยซิให้เพื่อนๆดูหน่อย ไหนหมุนหมุนหมุนอ๋อ นี่รูปอะไร
รูป
รูปอะไรคะ
กล้วย
เอ๊ะเก่งมากแล้วมีอันไหนอีกลูก อันนี้รูปอะไร
รูปปาก
เก่งมาก
ก็รูปปั๊ม
เออปั๊ม
กล้วย
เออหยิบมาลูกหยิบมาค่ะหยิบมากระเด็นแล้วรูปปากรูปปั๊มใช่ไหม
ก็
ทรายแบบนี้
นี่
นิ่ม
นิ่มด้วย
ดูแล้วน่าสนุกสำหรับเด็ก
ติด
ได้บริหารนิ้วมือด้วยนะคะ
ติดต่อ
ไม่ติดมือด้วย
ติดมือด้วยดิ
ไม่ติดมือล้างออกง่าย แล้วตัวนั้นที่หนูกำลังทำอยู่อะไรอะ
ทำเต้าปลาอยู่
เหรออ๋อโอเค ถ้าอย่างนั้นแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย